ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า คราบท้องฟ้ายังดูสดใส สุดส่วนของขอบฟ้ากว้างไกลไม่มีวันใดมืดมิดสนิทนา
ไปเล่นกับกูป่ะ
มึงกวนกูอ่านหนังสืออยู่ พรุ่งนี้สอบแล้ว
ไม่ต้องอ่านหรอกอ่านไปมึงก็เครียด ไปเล่นกับกูเถอะ อ่านไปก็ไม่จำไม่ได้หรอก ไปเปล่า
ไอ้อย่าเพิ่งกวนกู เข้าใจไหมเนี่ย
ไปเถอะเดี๋ยวมึงเครียดมึงอ่านไปก็เครียดดูกูยังไม่อ่านเลยไปเล่นกับกูดีกว่า ไป ปิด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  ไปกู ไปไปไป
ไป
ดีมาก
เฮ้ยวันนี้ดิ เร็วเร็ว ไอ้นายในคบพวกนี้ด้วยเหรอเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ พวกเขาก็ไม่ได้เลวอะไรนี่
โอ้ไม่เอาหรอกเราจะกลับบ้าน
ไม่ต้องกลับหรอกลองคบดูต้องลองคบแล้วจะได้รู้ว่าเป็นยังไง นะ
นะไปละ
ไป
เฮ้ยพวกมึงมานี่ดิมานั่งนี่มาเร็ว
ครับพี่
มึงคือใครวะ
มันมึงถืออะไร
อ๋อผมชื่อประสบครับ
แล้วนามสกุลมึงล่ะ
นามสกุลอุบัติเหตุครับ
ใครตั้งใครตั้งให้มึงเนี่ย
ไอ้ยะ
ไอ้เหี้ย คนข้างบ้านตั้งให้ครับ
เขาหน้าให้วัดตั้งเถอะ
ทำไมล่ะครับ
มันจะได้มีสิริมงคลไง
ได้ครับได้
อย่าตลกให้มาก
ครับพี่
เข้าใจไหม
เข้าใจ
พี่นี่มันเครียดอ่ะ จัดดิ
มึงเคลียร์เด้อ กูมีหนังช่วยเอามา นี่ลองนี่ เอาเนี่ย ตัวช่วยทีนี้ ไว้มึงตัวหนึ่งเอามา ลองแรก เอากูให้ ลองแรกครับพี่
โอ้ขอบคุณครับพี่ผมกำลังไม่สบายเลยฮะ
ไม่ใช่อย่าดม
อ้าว นะครับ
บุหรี่มึงรู้จักมั้ย
รู้จักครับพี่โอ้ย
ทีเดียว ลองแรกให้เกียรติให้เกียรติ
ไม่เอา โอ้ยครูบอกไม่ดี
ไม้มันเท่นะเว้ยเท่
มึงเครียดอยู่ไม่ใช่เหรอมึงไม่อยากเครียด
จริง
ครั้งเดียวครั้งเดียวไม่ติดเชื่อพี่
นี่ เออไม่ติดแน่นอน
เออมึงอย่าป๊อตอย่าป๊อตสักครั้งในชีวิตสักครั้ง
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดรับรอง
ไม่ติดแล้วครับถ้าไม่ติดเนี่ยพี่ลองใช้ PTT 4T สิครับผม
ทำไมวะ
ไม่อะ
เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายผมใช้แล้วจึงขอบอกว่า เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆ
มึงเชื่อพี่ตาลองรับตัวไม่พื้นี่
ไม่ซื้อคืออะไรฮะ
ไม่เป็นไรเข้าใจไหมหรือว่ามึงกวนตีนกู
อ๋อ ครับ เปล่าครับผมฟังไม่ออก
เอา ไปดูแล
ได้ครับได้ โอ้ย
เป็นไร
ร้อน
มึงนี่โหมหลายเรื่องนะ
โอ้มึงจับผิดด้าน
อ๋อแล้วครับ
มึงอย่าตลก
ต่างนี้ทางนี้ทางนี้
ดูตรงนี้ฮะ
มึงคนจริงจัง
ครับพี่
ผันพื้รสชาติดีไหม
ไม่เอาพี่
ครั้งแรกก็งี้แหละ
ครั้งแรกก็ผันนี้แหละ
ลองครั้งต่อไปครั้งต่อไป
ครั้งต่อไปอย่างกับขึ้นตะวันมึงเชื่อกูละ
ไม่เอาครับ
ทำมันนี้ทำมันนี้ทำมันนี้ ทำมันนี้
เป็นไง
โอเคครับพี่
ดีไหม
ติดใจดิติดใจ
กล้องลงยัง
ฮะ
ลงยัง
ลงครับลง พูดดีๆได้ไหมครับ
เอามึงหากูไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อเปล่าครับพี่
เฮ้ย อย่า
มึงอย่าให้มากไม่
แต่พูดงี้มึงรู้เรื่องไหม
ฮะ
มึงฟังรู้เรื่องไหม
แล้วทำไมอ่ะเรื่องบุหรี่มัดเราไปซื้อเสือนี่
เออรอแป๊บ
ไปซื้อกับไอ้นั่นเนี่ยไอ้สกอยตรงนั้นเนี่ยมึงเห็นไหม
เช่น
เออไปซื้อมา ไอ้ปลาซอบมัน
เร็ว
เจ๊
เนี่ย
ซื้อบุหรี่สองตัวเท่าไหร่
8 บาท
20เลยไม่ต้องทอนนะคืนนี้เจอกัน
เฮ้ย
ครับ
How old are you?
ฮะ
How old are you?
อายุ
ตกเอาอังกฤษใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
How old แปลว่าเท่าไหร่
เอาไอ
อายุแปลว่าอายุ How are you ก็คือคุณอายุเท่าไหร่
เอาละครับ
อายุเท่าไหร่
อ่า สิบ สิบสิบสิบ16ครับ
อะไรในมือ เอามาจากไหน
อ๋อ มันตกผมเลยเก็บมาครับ
ไม่ต้องเห็นซื้อกันอยู่
อืมครับผม
ซื้อจากใคร
ซื้อจากเจ๊คนนู้นนะครับ
เฮ้ย หยุดนะ โค้ชเจ้าที่ตำรวจ เมื่อกี้คุณขายบุหรี่ให้แกเด็กใช่ไหม
ไม่ไม่
ผมเห็น
ไม่ฉันไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
เด็กอายุ 16 ที่วิ่งออกไปเมื่อกี้ คุณแน่นอน
มีหลักฐานเปล่า
รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บเดียวเลย รอแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งห้ามหนีนะ จะอ่านให้ฟัง คุณผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพ.ศ. 2546 มาตรา 26 วรรค 10 กำหนดว่า ภายใต้บังคับบทบัญญัติแห่งกฎหมายอื่นไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ห้ามมิให้ผู้ใดจำหน่ายแลกเปลี่ยนหรือให้สุราหรือบุหรี่แก่เด็ก เว้นแต่เป็นการปฏิบัติทางการแพทย์หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษมาตรา 78 กล่าวคือจำคุกไม่เกิน 3 เดือนหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ คุณโดนจับแล้วโดนจับแล้ว คุณโดนจับแล้วคุณมานี่ไม่ต้อง อยากให้ผมชักปืนนะอยากให้ผมชักปืนไหม ผมชักปืนไหม
ไม่
ไปกับผมที่โรงพัก
พี่
เป็นไรวะหนีอะไรมา
ตำรวจมา
เฮ้ยหนีกันเฮ้ยเอาเฮียตำรวจมา
เจ๊โดนจับไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ผิดทางจะวิ่งหาตำรวจเหรอ
ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหลว คบเพื่อนเลวมั่วสุมเสพของมึนเมา สูบกัญชาดมทั้งกาวทั้งกินเหล้า ทุรนทุรายใจแทบขาดเมื่อครั้งลงแดง
เราเคยรู้จักกันหรือเปล่าคะ
ไอ้นี่ ลูกตะปุ่นมะเนี่ย
เฮ้ยหลานตะปือเปล่า
บ้าตะเปียกนี่
ตะเปียกไหนวะ
ไข่หมูแดงอ่ะ
อ๋อ
ขายซอยกู
เออที่โยนยิงตายวันนั้นอ่ะ
ผัวยายแมนนะ
เฮ้ยไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่โดนเมีย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับจำผิด
คุณมาทำร้ายฉันทำไมอ่ะ
ยี่เป็นไรวะ ยุ่งว่ะ เออแม่งยุ่งมากอ่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เสือก
ใช่ วันก่อนก็มีอย่างนี้แหละ มาพูดเนี้ย ตอนนี้ตายไปแล้ว
เฮ้ยมึงไปฆ่าเขาเลยเหรอวะ
รถถังชน
ฮะ
รถถัง
รถถังที่เป็นเหล็ก
รถถังเนี่ยแหละชนเลย
เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า
กลับมึงรอไปคนเดียวนะ
มึงไปคนเดียวเลย
รถดี
โอเคเว้ย อะไรวะ
ไม่ร้อนเหรอวะ
ไม่
พี่ทำไมตรงนี้ทำไมไม่ไปหลบร่ม
ไม่คุยกับเพื่อนอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมึงสูบบุหรี่เหรอ รู้ว่ามันไม่ดีอ่ะ
ไม่ดียังไงวะ มันก็ดีไม่เห็นมีอะไรเลย ทำให้หายเครียดด้วย
เลิกเถอะ ขอร้องอ่ะ มึงเปลี่ยนไปมากกูคบกับมึงตั้งแต่อนุบาล2ทำไมกูจะไม่รู้มึงเปลี่ยนไป
กูเปลี่ยนไปที่ไหนวะ ก็แค่มีไอ้เนี่ยเพิ่มขึ้นมา กูก็เหมือนเดิม
รถที่ออกจากสถานีศาลายาแล้วรถส่งผู้โดยสารที่สถานี บางชุมทางตลิ่งชันบางมะกรูดชุมทางบางซื่อตามลำดับครับ
เฮ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย ไปเลยล่ะ ไป ไปเลยไป ไป เออไปเลย รถไฟชนตายไปเลย
ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพียงเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ ที่ค้างในความรู้สึก มันลึกๆจะคิดยังไง รักเธอเท่าไร แต่ไม่เคยพูดกัน อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่า
เฮ้ยมึงอะรู้ยังวะเมื่อวานตึงว่ายน้ำเว้ย โดนเรือน้ำชน มันโดนเรือดำน้ำชน ว่ามันโดนเรือดำน้ำชน พอแล้ว
โอ้
พระเจ้า
พระเจ้ามันซ้ำคนอื่น
อ๋อ
โอ้พะโลมึงไม่ได้หลอกกูเล่นใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเรื่องจริงเรื่องมีใครเขาล้อเล่นกันวะมึงดูดิแขนขาดเลย
เฮ้ย มึงไม่ต้องเศร้าหรือมึงไม่ต้องเครียดหรอกเว้ย พวกเราทุกคนเนี่ย ก็เป็นเหมือนมึงแหละรู้สึกเหมือนมึงเว้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยว พวกเรามันจะไม่ตายนี่เดี๋ยวเราไปหามัน
ฉันไม่รู้เธอได้ยินฉันไหม
กูไม่อยากไปหาคนอย่างนั้นหรอก
แต่ละคำที่ฉันพูดออกไป
เออ แล้วแต่มึงแล้วกัน กูกลับก่อนแล้วกันโชคดีเว้ย
ฉันไม่รู้เธอเข้าใจฉันไหม ว่าฉันนั้นรักเธอแทบตายฉันไม่รู้เธอได้ยินฉันไหม ที่ฉันขอร้องให้เธอไม่ไป ฉันไม่รู้เธอเข้าใจฉันไหมว่ารักเธอฉันไม่รู้จะอธิบายยังไง เหมือนดาวบนฟ้ามืดดับไป หัวใจมันไร้เรี่ยวแรงมันแสงตะวันไม่ส่องที่ฉันเวลาที่มันเช้าเธอเราต้องจากไกล ฉันรู้ฉันผิดฉันเสียใจ ฉันใช้อารมณ์จนเรื่องบานปลายแต่อยากให้รู้ไว้ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยประสบ ตอนนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
วันที่10แล้ว
10แล้วเหรอ เกือบ3 สัปดาห์แล้วนะ คิดถึงไอ้ตึงมะ มึงคิดถึงมันไหมวะ
ก็งั้น
เฮ้ยแต่มันเพื่อนมึงไงนะ แต่ กูคิดถึงอะ ไม่รู้เป็นไงบ้าง
เฮ้ย ไอ้ตึงออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านแล้วนะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เฮ้ยจริงดิ
ไปเยี่ยมเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวจะไปเยี่ยม
เฮ้ย เดี๋ยวก็
คิดถึงมันอยู่พอดีเลย
มึงไปแล้วกันกูไม่ไป
โอ้ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เฉยๆอะนะ
เฮ้ยแต่มัน ตั้ง3 สัปดาห์เลยนะเว้ย
เออเพื่อนไม่คิดถึงเพื่อนเหรอ
มึงไปนะ
แล้วแต่มึงนะเว้ย เออ ยังไงก็ตามมาแล้วกัน กูรู้ในใจมึงอ่ะ
ไปแล้วเว้ยตามมาเว้ย
เออ ตามมานะ
จะไปหาทำไมคนแบบนั้นอ่ะ ตึงดึง ตึงดึง
มีอะไร
ขอเข้าไปหน่อยได้ปะ
ไม่
ไปโดนอะไรมาวะ
โดนเรือดำน้ำชน
คนขับเมาไหม
ไม่รู้อ่ะเห็นเขาบอกว่า มันเมายา เสพยาเกินขนาดแต่เห็นกูเป็นปลาฉลามมั้งขับชนแม่งเลย
อืม
ชีวิตกูคงลำบากมากเลยวะ ไม่มีมือไม่มีแขนข้างเลย ทำอะไรก็ลำบาก
กูคิดมาตลอดว่าที่มึงเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเพราะกู ขอโทษที่พูดไปแบบนั้น
กูสัญญาว่า กูจะเลิกบุหรี่ และกลับมาเป็นคนเดิม
มึงไม่ต้องกลัวนะเว้ยว่าชีวิตมึงจะลำบาก เพราะกู จะเป็นแขนอีกข้างให้มึงตลอดชีวิต เพื่อน กูรักมึงว่ะ
เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้น คืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจที่ไม่อยากถาม กลัว มันไม่ไหว เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจที่ไม่อยากถาม กลัวรับมันไม่ไหว
สวัสดีครับ ผม ท่านทูต พลตำรวจเอกศาสตราจารย์ดรนายแพทย์คุณชายหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผมเห็นคุณออกฉากเยอะมากเลยออกแทบทุกฉากเลย แต่ทำไมคุณไม่พูดสักที คุณชื่ออะไรครับ บอกผมหน่อยได้ไหม ทำไมคุณไม่พูดกับผมเนี่ย
ผมเป็นคนใบ้ครับ
แล้วเมื่อกี้คุณพูดได้ไง
ก็บทเขาบอกให้ผมเป็นใบ้อ่ะแล้วก็ให้ผมนั่งเฝ้ากระเป๋าเนี่ย
อ๋อ
ไอ้น็อตเนี่ย มึงให้กูเล่นอะไรวะฮะ มึงให้กูเล่นอะไร กูมารอที่นี่ตั้งแต่ตี 4แล้วมึงให้บทอะไรกูเนี่ย ให้กูเดินวนไปวนมาอยู่ในกล้องเหรอ แล้วให้ปิดหน้าปิดตาเนี่ยคนดูก็จะรู้ไหมว่าเป็นกูอ่ะ แล้วมึงดูไอ้สีดีเล่นมุกฮาสนั่นเลยแล้วกูฮาอะไรฮาริโบเหรอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พูดไปก็ไม่รู้จัก เยลลี่ผสมน้ำผลไม้อ่ะโฆษณาออกบ่อย
เอ้ย ไอ้เหี้ย
แหมมึงเป็นผู้กำกับนี่ เลือกบทซะตัวเองพระเอกเชีย
ไอ้วันหลังบอก
ทีหลังไม่ต้องจ้างให้กูแสดงเว้ยกูไม่เล่นแล้ว
ไอ้วันหลังบอกกูก็ได้กูจะให้เป็นพระเอก
อะไรไม่อะไร
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมึงไปไหน
กระถางต้นไม้เป็นรอยไอ้สัส
ไอ้โดมไอ้ถังเนี้ย240,000
เฮ้ย
กระถางเป็นรอย
มึงไปไหนวะโดม
เป็นรอยใบไม้เลยมึงเห็นไหมเนี่ย
มึงก็ไม่ยุ่งกู
เฮ้ยไม่ต้องยุ่งกับมัน
ไอ้เย็นเนี่ย
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
กินข้าวกินข้าว เลยเหรอ
ไม่มาหลังอะอยาก
เฮ้ย
เป็นพระเอกนะไปทำหน้าให้เหมือนกูจะได้เป็น
อยู่กระเป๋ากินข้าว
ไปเลิก
แล้วถ้ามึงนะไม่กินก็อย่ากินนะ
เออ รอกูด้วยดิ รอกูด้วย
เอ้านั่งเฝ้ากระเป๋าไปดิ
เสียเวลาจริงเลยมึงเนี่ย
กูขอโทษ
เอาไปเสื้อมึง
ไม่ใช่เรื่องกู
เรื่องกู
ผิด